นัดกับSiSมาแล้วจ้า ทริปนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปเที่ยวที่วังพญาไท ที่ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมถึงยังเคยเป็นที่ประทับของพระชายาและพระสนมเอกอีกด้วย และที่นี่คือพระที่นั่งสุทธานิวาส ซึ่งเป็นที่ประทับของพระชายาและพระสนมเอก โดดเด่นด้วยจิตรกรรมบนเพดาน ที่มีลักษณะแบบอาร์ตนูโวเป็นลายดอกไม้ ซึ่งมีความงดงามมากๆ รวมถึงยังมีห้องส่งน้ำที่เป็นหินอ่อนในรูปแบบตะวันตก ถัดมาคือพระที่นั่งพิมานจักรี ซึ่งใช้เป็นที่รับแขกและที่ประทับส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศัสจี พระวรราชชายา ซึ่งก็จะมีห้องพระโรงกลางไว้ให้เข้าเฝ้าส่วนพระองค์ ห้องทรงพระอักษร รวมถึงห้องพระบรรทม ซึ่งต่อมาภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง วังพระยาไทได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นโรงแรมหรู ชื่อว่าโฮเทลพญาไท ห้องที่เห็นคือสูทเดลุกหรือรอยัลสูท เป็นห้องพักที่มีราคาแพงมากที่สุด ผู้เข้าพักส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติ ว่ากันว่าในสมัยนั้น โรงแรมโฮเทลพญาไทคือโรงแรมที่มีความหรูหราและทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ และอีกหนึ่งสถานที่ทรงโปรดของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ก็คือพระที่นั่งเทวราชสภารมย์ ซึ่งเป็นสถานที่ทรงพระสำราญของพระนางสำหรับชมการแสดงต่างๆ รวมถึงใช้เป็นที่รับรองแขกส่วนพระองค์ที่มาเข้าเฝ้า และยังใช้เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีทางศาสนาในพระราชกุศลต่างๆ เช่นงานเฉลิมพระชนมพรรษา ต่อมาคือพระตำหนักเมขลารูจี เป็นพระตำหนักขนาดเล็กตั้งอยู่ริมคลอง เคยเป็นที่ประทับชั่วคราวของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า ระหว่างที่กำลังสร้างที่ประทับถาวรในพระราชวังพญาไท ไฮไลท์ในตำหนักนี้ก็จะเป็นห้องสงฆ์ ซึ่งมีขนาดกว้างขวางสร้างด้วยหินอ่อนในรูปแบบตะวันตก เรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งในวังพญาไทเลยทีเดียว ใครที่เป็นสายวังอยากศึกษาประวัติศาสตร์แล้วล่ะก็ ตามรอยSiSกันมาได้ พระราชวังตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เปิดให้เข้าชมวันเสาร์และอาทิตย์วันละสองรอบ ค่าเข้าชมคนละ สี่สิบบาทเท่านั้น